กิจกรรมการปั้น SME ให้ดีพร้อมสู่การใช้ดิจิทัลบริหารจัดการธุรกิจแบบมืออาชีพ เป็นกิจกรรมที่เราเติมเต็มเข้าไปในทุกโครงการที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดำเนินการนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการใช้ Software ดิจิทัลเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะสำหรับ SME ขนาดเล็ก เราจึงได้มีการประสานงานกับทาง software house ต่างๆนะครับที่ยินดีที่จะให้ Software ผ่านระบบคลาวด์ฟรี เป็น full service อย่างน้อย 6 เดือน ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการ SME ต่างๆ สามารถเข้าถึง Software ได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็อยากเชิญชวนท่านผู้ประกอบการที่ทำ Software นะครับ เป็นโอกาสอันดีของท่านที่จะเข้าถึงลูกค้าที่เป็น SME ที่ถูกพัฒนาโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้เราโตไปด้วยกัน และสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราเข้มแข็งขึ้นครับ
ถ้าคุณอยากทำแคมเปญแจก หรือจะขาย voucher ออนไลน์ แต่ไม่อยากคอยเช็คทุกคอมเมนต์ ให้ Rocket Voucher ช่วยคุณดีกว่า เพราะ Rocket Voucher จะคอยเช็คลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขการได้รับ voucher และส่ง voucher ให้ลูกค้าทาง inbox ทันที การแลกรับสิทธิ์ก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่สแกนและกดยืนยันที่หน้าแคชเชียร์ เท่านี้ข้อมูลลูกค้าและการแลกรับสิทธิ์ก็จะถูกบันทึกในระบบเพื่อการตรวจสอบย้อนหลัง เรื่อง voucher ยกให้ Rocket Voucher
แอปพลิเคชันนี้เป็นการรวมตัวของคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์หลาย ๆ สาขา ที่เห็นปัญหาของการเข้าถึงข้อมูลทางการแพทย์ที่ถูกต้อง ก็ในแอปพลิเคชันเนี่ยง่ายๆก็คือคนไข้ดาวน์โหลดแอปบนมือถือนะคะ แล้วก็คนไข้สามารถเข้ามาเลือกแพทย์ที่ตัวเองต้องการได้ ระบบที่คุยกับคุณหมอเนี่ยจะเป็นการทำนัดล่วงหน้านะคะ แล้วก็เลือกช่องทางการปรึกษาได้ 3 ช่องทางเลย ก็คือจะเป็นการแชทเป็น message text คุยกับคุณหมอ หรือว่าเป็น voice call ก็คือโทรคุยกัน แล้วก็วิดีโอคอลก็คือแบบเห็นหน้าด้วย ทั้งหมดนี้ผ่านแอปพลิเคชันชีวีทั้งหมดเลยค่ะ คุณหมอของเราเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญที่จำเพาะแต่ละด้าน ก็คือจะมีคุณหมอสาขาต่างๆ อย่างเช่น คุณหมอเกี่ยวกับสุขภาพผู้หญิง คุณหมอเด็ก คุณหมออายุรกรรม คุณหมอโรคกระดูก คุณหมอโรคสุขภาพใจนะคะ เป็นต้น ก็เลือกคุณหมอที่เชี่ยวชาญใน ปัญหาที่ตัวเองมีได้เลย หลังการปรึกษาทุกครั้งคุณหมอจะมีการสรุปคำแนะนำหลังการปรึกษาส่งไปให้คนไข้ในแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการรักษาหรือว่ามีการแนะนำยาเนี่ยก็จะมีการออเดอร์ยาในแอปพลิเคชันนะคะ คนไข้สามารถเลือกที่จะรับยาจากชีวีได้ หรือไม่คนไข้ก็สามารถเอายาที่คุณหมอแนะนำเนี่ยซื้อที่ร้านขายยาก็ได้นะคะ เราก็ไม่อยากให้คนไข้ loss หรือเสียโอกาสในการรักษาโรคที่เป็นโรคประจำตัว หรือการที่ต้องรับการรักษาโรคที่ เป็นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพเบื้องต้น ก็อยากให้สามารถเข้ามาช่องทางนี้ได้
ยินดีต้อนรับสู่ Flow Account โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เพื่อนักธุรกิจยุคใหม่ แอปมือถือ New Flow Account ที่ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี ทั้งระบบ iOS และ Android ช่วยออกบิล และดูรายรับรายจ่ายแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยค่ะ ฝ่ายบริการลูกค้าหรือ Customer Support ช่วยแนะนำการใช้งานและตอบคำถามต่างๆ ทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ คอร์สออนไลน์สอนการใช้งานโปรแกรม ในส่วนนี้ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วยหาสำนักงานบัญชี คู่คิดเจ้าของธุรกิจ ช่วยทำบัญชี จัดการภาษีรายเดือน และปิดงบด้วยความรวดเร็ว บนระบบ Flow Account สามารถดูรายได้และรายจ่ายได้แบบเรียลไทม์ สร้างเอกสารธุรกิจได้อย่างครบวงจร เริ่มจากใบเสนอราคา พร้อมออกใบวางบิล หรือใบกำกับภาษีต่อได้ง่ายๆในคลิกเดียว บันทึกค่าใช้จ่ายง่ายๆ พร้อมแยกหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายได้อย่างเป็นระเบียบ หรือจะใช้มือถือ ถ่ายรูปสแกนใบเสร็จ เพื่อสร้างรายการค่าใช้จ่ายได้ในแอป New Flow Account ค่ะ สามารถสร้างใบสั่งซื้อ และสร้างต่อไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ทันที หรือจะสร้างต่อไปเป็นใบรับสินค้า เพื่ออัปเดตสินค้าในคลังโดยอัตโนมัติก็ได้นะคะ ในหน้ารายการสินค้าจะช่วยบันทึกสต็อก ดูความเคลื่อนไหวของสินค้าได้อย่างเรียลไทม์ หน้ารายงานจะช่วยสรุปยอดขาย ค่าใช้จ่าย สินค้าคงเหลือ ภาษีซื้อภาษีขาย และภาษีหักหน้าที่จ่ายให้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ และยังมีฟังก์ชันบริหารบัญชี ที่ช่วยให้นักบัญชีทำงานได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันสมุดรายวัน งบการเงิน การบริหารภาษีมูลค่าเพิ่ม และผังบัญชีค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการทำรายการเงินเดือน สามารถเลือกใช้โปรแกรม Flow Payroll เพื่อทำการจ่ายเงินเดือนออนไลน์ ได้ทั้งพนักงานรายเดือนและรายวัน พร้อมลงบัญชีค่าใช้จ่ายใน Flow Account โดยอัตโนมัติด้วยค่ะ
ชายเป็นผู้ให้บริการขนส่งที่เชียงใหม่ ทุกๆ สัปดาห์ชายต้องส่งสินค้าไปที่กรุงเทพ แต่ชายมีปัญหา ปัญหาของชายคือ ชายไม่สามารถหางานเที่ยวกลับได้ เนื่องจากชายไม่รู้จักลูกค้าที่กรุงเทพ ทำให้รถของชายต้องวิ่งเที่ยวเปล่ากลับ เกิดเป็นต้นทุนค่าขนส่งที่สูง หญิงเป็นพนักงานสรรหารถขนส่งของโรงงานผลิตแห่งหนึ่ง ทุกๆ วันโรงงานต้องส่งสินค้าให้ลูกค้าที่เชียงใหม่ พักหลังมาสินค้าขายดี รถขนส่งไม่พอ ต้องหาขนส่งเจ้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติม แต่หญิงใช้เวลาทั้งสัปดาห์ก็ยังหารถขนส่งไม่ได้เลย ถ้าหญิงหารถไม่ได้ บริษัทต้องมีปัญหากับลูกค้าอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่ทั้งชายและหญิงไม่รู้จักกัน เราพบว่ามีธุรกิจและผู้ให้บริการขนส่งมากมายที่มีปัญหาเหมือนชายและหญิง ส่งผลกระทบเป็นค่าเสียโอกาสทางธุรกิจหลายพันล้านบาทต่อปี อย่างไรก็ตามปัญหานี้เรามีวิธีแก้ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Logisty แพลตฟอร์มที่จะช่วยเชื่อมต่อระหว่างผู้ให้บริการขนส่งและผู้ใช้บริการขนส่ง ผ่านขั้นตอนการใช้งานที่ง่ายและสะดวกสบาย เริ่มที่หญิงกรอกข้อมูลรายละเอียดของงานลงในระบบ จากนั้นงานของหญิงก็จะถูกส่งไปยังผู้ให้บริการขนส่งที่ถูกคัดกรองมาอย่างดีใน Logisty Platform ชาย ซึ่งลงทะเบียนกับ Logisty ไว้จะได้รับการแจ้งเตือนว่ามีงานใหม่ในระบบ ถ้าหากชายสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดของงาน สอบถามข้อมูล และเสนอราคาทันที ผ่าน Logisty Platform เท่านี้หญิงก็ได้ส่งสินค้าให้ลูกค้าตามที่ต้องการ ส่วนชายก็ไม่ต้องวิ่งรถเที่ยวเปล่ากลับบ้านแล้ว นอกจากนี้ทั้งชายและหญิงยังสามารถค้นหาคู่ค้าใหม่ สร้างและบริหารการประมูลราคา และให้คะแนนอีกฝ่ายผ่านทางแพลตฟอร์มได้อย่างง่ายดายอีกด้วย Logisty Platform ช่วยให้งานขนส่งของท่านเป็นเรื่องง่าย ลดต้นทุน และเชื่อมต่อกับสังคมคุณภาพ